สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ บนเรือสำราญแคโรไลน์นะคะ วันนี้เพชรจะพาเพื่อนๆมาชมค่ะ ว่าอาหารเช้าของเขาเสิร์ฟด้วยเมนูอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
อาหารเช้าของเรา ของเพชรก็จะเป็นไข่ดาว ไข่คน ไข่เค็ม เบคอน โอ้ ลูกชุบ ไม่ใช่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ขนมปัง ไม่ใช่ แพนเค้ก นี่คืออะไรคะ แพนเค้กเหมือนกัน ปลา ปลาเอาปลาแดกหน่อย นี่ปลาแดกหรือเปล่า
มันก็ดีกว่าข้างบนนิดนึงเพราะว่าคนมันน้อยหน่อย
เออ นี่นะคะ เพชรก็จะดื่มกาแฟก่อนทานอาหารนะคะ เพชรต้องใช้เวลา
กาแฟขี้กากอะนะครับ
เออ เราลืมซื้อกาแฟลับต้าคาฟาลัตตา
อืม
ลืมซื้อ น้ำแอปเปิ้ล น้ำสับปะรด เพชรก็จะดื่มน้ำแอปเปิ้ล น้ำสับปะรด
มันดีที่คนน้อยอะ
นี่ไงกาแฟ วามวาฮอตแท
โอ้
ใช่ เสื้อผ้าไม่ตกสีนะคะ นี่มันไม่ใช่เบียร์นะคะ แต่มันเป็นน้ำ แอปเปิ้ลและสับปะรดป่ะ <coughs> Sorry มาบรรยากาศอาหารเช้าของเรานะคะ นี่รู้ เห็นไหมคะ น่าทานไหม สไตล์อเมริกัน ไม่ใช่ English breakfast นะ อ้าปากกว้างไม่ได้นะ ปลาตบมาเมื่อคืน English breakfast ต้องมีถั่ว มัวแต่ดูผู้ชาย เหลือบไปดูผู้ชาย เบคอนหลุดปาก ไส้กรอกนี่ไส้กรอกเยอรมันหรือเปล่าป๊า เราอยู่เยอรมันเราต้องกินไส้กรอกเยอรมัน
ขี้เกียจไปหาคันนี้ภูเขาซ่อมนั่นแหละครับ
กินไส้กรอกเยอรมันแล้วเราต้องกินไข่เยอรมันนะ ไข่เยอรมันค่ะ เรามาเหยียบเยอรมันแล้วนะคะ
จะไปถ่ายรูปโดนัทที่โดนัทน่ากิน
นี่โดนัทเหรอ
อืม
เราจะซื้อโดนัทไปให้เด็กๆไหมอุ้ยโดนัท โดนัท โดนัท ถูกมากเลย 50 โครนเองอะโอ้รู้แล้วซื้อโดนัทไปฝากเด็กๆปะ เราจะซื้อโดนัทนะคะ ไปฝากเด็กๆรู้แล้ว
ฮะ
ขากลับมาค่อยซื้อ เดี๋ยวเดินไปเละ เนาะ จะซื้อไปฝากเซบาสเตียนกับ เด็กๆหน่อย
คน มันเป็นหลอกละมาร์เก็ตเนี่ยคนเยอะ
อ๋อแถวนี้ใช่ เงียบเหงานะคะ ไม่มีผู้คน
สรุปไม่มีอะไรเลยค่ะได้แค่เดินค่ะ
ร้านก็ปิดหมด
เอ้ย
นี่คือแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แหล่งช้อปปิ้ง
เสียเที่ยว
เพชรนี่ไม่เสียใจนะ เพชรดีใจ
เอาเฮ้ย เจ้าลืมเก็บที่นอน
เอาป๊าเก็บที่นอนเราเร็ว
โอ้โหเหม็นวะ
เหม็นอะไรเหม็นฉี่
เหม็นฉี่ในที่นอน
<laughs> ถนนคนเดินค่ะ เมืองชี ชีภาษานอร์เวย์ แต่ไม่ได้ช้อปปิ้งนะคะ
เงินโคนเลย ไม่ใช่ไม่ได้ใช้เงินยูโรเลยมีตั้ง2,000 กว่ายูโร
บางคนเขาก็เสียใจผิดหวังที่ไม่ได้ใช้เงิน แต่เพชรนี่ดีใจค่ะ เพราะเรางบประมาณไม่มีช้อปปิ้งนะคะ นี่ร้านอะไรคะ ร้านเบเกอรี่ เราจะไม่นั่ง เราจะเดินชมวิวไป
แนวคือเราต้องเดินไปเรื่อยๆเพราะเราไม่มีอะไรทำ
ใช่ <laughs> เราเดินออกกำลังกาย เพราะว่าเมื่อวานนี้เรา
ลุงนี้เอาน้ำอัดลมบนเรือมากิน
จัดเยอะ แหม ก็อยากใช้เงินไม่ใช่เหรอ ก็ซื้อมั่งสิคะ เมื่อกี้ยังบ่นอยู่ว่าอยากใช้เงิน จะเอา มินิบาร์เราเยอะมาก เราไม่ได้ใช้มินิบาร์เราเลย เขามา
ขอไปนั่งจุดเดิมนะ
ได้ ข้างทางนั่นนะ
โลแมน
<laughs>
โรเล็กสักเรือนไหมคะ
โอ๊ย
ปาเป๊ะไหมคะเอาปาเป๊ะไหม
ป๋ากะจะมาเหมาโรเล็กไหมคะโรเล็ก
โรเล็กไหมคะ
อยากได้สักเรือนไหมคะ ทุบกระจกเลย เรือนหนึ่งตกประมาณ 7,500 เรือนนี้นะคะ 7,500 ยูโร แล้วก็มีแหวนเพชรด้วย ถึงเราไม่มีแหวนเพชรเราก็ไม่ซื้อเพราะเราไม่มีเงิน เดินมาเรื่อยๆ ร้านปิด ไม่มีแหล่งช้อปปิ้ง ตลอดเส้นทางก็มีร้านขาย
สิคะ
ของตลอดนะคะ
เจอ
โอ้ <laughs> รูปปั้นก็ไม่ละเว้น แต่ว่าร้านปิดเงียบเหงา
ปีนี้หักได้
ผิดหวังอย่างแรง เดินมาเรื่อยๆนะคะ
ต้นนี้ที่ห้อยพอดีเลย
เหมือนต้นสะเดาเลย แต่เราก็ยังไม่เจอ ซุ้มอีสานบ้านเรา
วีที่เวลาดอกเป็นสีส้มคงจะสวยมากเลย
โอ้ นี่ดอกหญ้าดอกนี้อ่ะ บ้านเราไม่มีปะ
นี่
เขาขายเหรอ เออ ใช่ เขาขาย แต่ที่นี่เป็นสวนนะคะ เป็นดอกหญ้า ฉี่มาเลยนะ กลิ่นฉี่ เขาก็จะเอา โมนูเมนต์ของใครอ่ะ ผู้คนก็จะมาเดินป่านนี้แล้วนะ
นายร้านส้มตำ
เรายังไม่เจอตลาดลาวนะคะ เดินขวามาจนสุดแล้ว แต่บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ร่มรื่น
ถ่ายรูปแบบไม่เคยเห็นราคา ไม่เคยเห็นดอกไม้หรอกคะ
ดูสภาพร่างกายไม่ให้นะคะ แต่ว่าเขาก็ชอบดอกไม้ นี่คือต้นอะไรคะ เรามาลุ้นต้นอะไรกัน ผักกระโดนหรือเปล่านี่ กระโดนหนามมะกอกแน่เลยป๋า
ค่ะมันไม่ใช่ผลไม้หรอกค่ะอุจจาระหมา
<laughs> เราจะอ่านกินนะคะ
เอ้ยดอกมันร่วงไปหมดแล้ว
นี่ต้นแบบนี้ไม่เห็นที่นอร์เวย์นะคะ ไม่เห็นเลย ตัวนั้น
จะว่ามันทนหิมะบอกที่นี่มันก็มีหิมะเนาะ
เออ ทำไมไม่เห็นมีที่นอร์เวย์เลย ต้นนั้นอ่ะ ดอกเจดีย์มีอ่ะ
เฮ้ย
เด็กๆเอามาเล่น ป๋าเห็นห่านแล้ว
เอาถุงดำมาบอก
ป๋าจะพาลาบห่าน
เอาถุงดำมาบอกอีคู่นั้นน่ะ
บอ เราไม่ต้องไปกินมันหรอกป๋า
เฮ้ยหนึ่ง หนึ่งสองห่านเว้ยหนึ่งสอง
<laughs> เป็นผู้
หนึ่งสองสามเอาถุงดำมาบอก
ตีหวย จากจะกินลาบกลายเป็นตีหวยแล้วนะคะ
เอาถุงดำมาบอก
<laughs> เอามาแต่กระสอบ
ป้าแกดูสิ
เลือกเอาตัวเดียวป๋า
ไปเต็มเลย ตรงนั้นก็มี
<laughs> คนอื่นเขาเห็นความสวยงาม แต่คนไทยเรานะคะน้ำลายไหล
เจ้าดูดิ
เราเดินไปทางนี้ดีกว่ากลัวมา
เอ้ยแกอย่าเพิ่งขี้มันเยอะ ขี้หมาเยอะมากเลยอะ
<laughs> ขี้หมาที่ไหนล่ะ ขี้ห่านนี่แหละค่ะ ห่านกินอาหารนะ น้ำลายทั้งลิ้นแลบอยู่นั่นแหละ อ่านกินห่าน ไอ้พวกนี้เดินมาข้างหลังเราเมื่อกี้เนี่ยว่ะ จะทำห่านพะโล้มันเหนียวนะ มันกินไม่ได้มันต้องตุ๋นนานๆเหรอ
ก็ตุ๋นสิคะตุ๋นในหม้อแรงดันสิคะ
เอาเหรอ
ซื้อลองทูทรงหม้อแรงดันสิคะ
คอยไม่กิน คอยจะกินลาบห่าน
แล้วก็ใส่ เครื่องเทศ นะ
นี่ ตัวนี้นะคะ เราก็จะให้นักเรียนกินนะคะ มันก็จะเปรี้ยว เอาไปผักติ้วฝรั่งนะ ผักติ้วฝรั่งใบใหญ่มาก เอาไปแกงใส่เห็ด เดี๋ยวเพชรจะกินให้ดู กินผักเอา ไม่ใช่ค่ะ <laughs> มันไม่ใช่ผักติ้วฝรั่ง
มันคิดว่าจะเอาอาหารมาเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ผักติ้วฝรั่ง พระเจ้าช่วยอีฉันโดนหลอก
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาชมคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆเดินตะลุย เมืองทิชแลนด์หรือว่าเมืองเยอรมัน ที่คลีนอย่างไร เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.